สวัสดีครับร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้า 36 แรงครับผม L3608 SP จดทะเบียนปี 57 เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ สภาพสวยๆครับคันนี้ครับผม รถเพิ่งมาถึงครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆครับ รถเครื่องเดิมๆครับผม รถไม่เคยตัดท่อนเกียร์ไม่เคยเปิดครับ ยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวครับผม รีวิวให้ดูก่อนครับ อุปกรณ์เป็นดันหน้าคันบน ผานหลังเป็นผาน6ใบ22ตราช้างครับผม หน้าหลังเป็นช้างครับ คันนี้เลขไมล์มา 1,576 ชั่วโมงครับผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผม ไม่เขกไม่ไอครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม เครื่องเดิมๆแจ๋วๆเลยครับผม ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1กิโลห่าง3แยกหนองงูเหลือม3กิโลและห่าง4แยกบ้านจาน7กิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ สินค้าที่ร้านเป็นขายสดนะครับผม มีหลายรุ่นให้เลือกที่ร้านไม่ว่าจะเป็น28แรง34แรง36แรง45แรงครับผมท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ ส่วนอุปกรณ์ก็พอมีให้เลือกนิดหน่อยครับผม สนใจชิ้นไหนก็เข้ามาดูเข้ามาชมได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ